ใบบักหุง ใครกินตำกล้วยอะไรนะลูกกี้หันมานี่
ใครกินตำกล้วยแล้วไม่ไอเป็นปอบ
<laughs> ลูกกี้ว่า ผู้ใดกินตำกล้วยบ่ไอเป็นปอบว่าซั่น ขมอำลำ มาครับพี่น้องตำกล้วยครับเมื่อนี้โอ้ยเบิ่งครับ สื่อเพิ่นมาได้ครับเนี่ย พาด เนี่ยครับจัดมาสองถุงครับพี่น้องอีกถุงหนึ่งพี่ เท่เลย สองถุงสองถุงตำกล้วย คิดอยากครับ
แก้หวัดจ้ะ
แก้หวัดแก้ไขเบาเช่นนั่นส่งคือเป็นหวัดนี่ครับพี่น้องนี่ครับกับปู มาเด้อสดน้ำเบาเช่นครับแสบๆรสเมื่อนี้ ตำกล้วย สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแสบสู้หูสู้คนครับเมื่อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนสวยชาแนลครับผมมาครับพี่น้องเมื่อนี้บ่าวเชนได้ ตำมะกล้วยนะครับตำกล้วยจัดให้ เอฟ ซี ที่ขอมาครับขอมาดนแล้วเขาก็ได้จัดนี่แหละครับ พอดีมาศรีสะเกษนะครับพี่น้องพาลูกกี่มายามบ้านแม่ใหญ่พ่อใหญ่นะครับ ก็เลยได้ตำกล้วยแล้วก็ นี่ครับ นกหรือไก่บุเนี่ย <laughs> แต่ว่ามีไข่อยู่ทางในครับพี่น้อง
เขายัดไข่หรือเปล่า
คือมีไข่บุเนี่ย <laughs> ตัวน้อยๆหันไข่หลายคืออย่างเนี่ย เบิ่งครับนี่
บ่แม่นขี้แม่นบ่
จัก
ใช่
กินกับตำกล้วย ใส่กับปูหน่อย อืม
ใครเป็นปอบ
ฝาดฝาด แซ่บๆ ใบบักหุง ใครกินตำกล้วยอะไรนะลูกกี้หันมานี่
ใครกินตำกล้วยแล้วไม่ไอเป็นปอบ
<laughs> ลูกกี้ว่า ผู้ใดกินตำกล้วยบ่ไอเป็นปอบว่าซั่น อืม ขมอำลำ
อันนี้กับมะระอันใดขมกว่ากัน
มะระขมกว่า ตำกล้วยซื้อมาจากในเมืองศรีสะเกษร้านเพิ่นอยู่ข้างธนาคารหยังเกาะ
หน้าธนาคารออมสิน
อืมหน้าธนาคารออมสินสมัยเป็นบ่าวน้อยบ่าวเส้นมาเฮ็ดงานอยู่ศรีสะเกษซื้อกินประจำก่อนสิมาพ้อแม่น้องนุกกี้นะครับ
ผู้สาวแนะนำบ่ จั่งรู้
อืม แม่น้องลูกกี้พาไปซื้อกินประจำคบกันใหม่ๆ
เฮ็ดหยัง เอาคุยบ่
ใบบักฮุงคุยเอาเลยครับอืมอันนี้ก็ซื้อมาจากงานกาชาด
แล้วก็อะไรจะขมขม
พ่อกินน่าอร่อยเนาะ
ค่ะ
โอ้เผ็ดจวดจ้าดครับพี่น้องอืมนัวแซ่บ อืมเริ่ม อืม อีหยังก็ล่ะ
บักมี่
บักมี่ บักมี่ดิบ ฝาดฝาดจักหน่อยบ่
บ่ อยู่ซื่อซื่อนี่ล่ะ มันมัน
เอาไปกินกับเมี่ยงเนาะ
อืม เข้าบ่
อืม เอามาเนี่ย ไข่
วะ
อืม
บ่
ท่านท่านผู้ชมครับผมแจกครั้งสุดท้ายนะครับ ใครกินตำกล้วยแล้วไม่ไอเป็นปอบ
<coughs> มันดีเนาะ
เว้ากับไผ
ท่านผู้ชม หืม จวดจาดดีดี อืม อืม เบิ่งผิวหน้ามัน สีสัน
ลูกกี้ไปเอาทิชชู่มาให้พ่อหน่อยลูก
เป็นหวัดครับพี่น้อง เข้าดาว เข้าดาวแล้วเป็นหวัดเลย ตากหมอกตากลม อากาศเปลี่ยน เอาเอาละเปลี่ยนกันกับมือกล้องครับปัน แซ่บอีเด กินกับใบฮงขมอำลำ กินกับอัน นกน้อยหรือไก่น้อยเมื่อนี่แซ่บมันมัน
นกน้อย นกน้อยนก
จัดให้แล้วครับตำกล้วยนะครับพี่น้อง เมื่อเนี่ย คลิปแรกของปี ปีเท่าไหร่กี้ สองพันเท่าไหร่
สอง สองพัน
ห้าร้อยเท่าไหร่
ห้าร้อย
หกสิบ
หกสิบ
หกสิบแปด
หกสิบเอ็ด มือกล้องมือกล้องมือกล้องไปกินบ้าง
อืม เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนกันกับแม่น้องนุกกี้ แซ่บครับอีดี